จากประเด็นนะครับที่มีสวเขาเข้าชื่อกัน 40 รายชื่อ เพื่อที่จะมีคำร้องเนี่ยไปขอถอด คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในกรณีที่แต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แล้วก็ร่วมถอดคุณพิชิตด้วยถอดหมด ล่าสุดเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อ ตีความคำร้องดังกล่าว โดยได้บอกว่า เนี่ยประเด็นที่นายกถามกฤษฎีกาไปถามผิดประเด็นคุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติต้องออกนะแล้วนายกต้องรับผิดชอบ ล่าสุดทางศาลรับเรื่องแต่จะต้องมีการพิจารณานะครับว่าจะรับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณาหรือไม่มีมูลไหม1 2 3 4วันที่23นี้ โดยล่าสุดเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันแล้ว ว่าการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นไปตามข้อกฎหมายหารือกฤษฎีกาแล้วก็มั่นใจ ด้านคุณพิชิตชื่นบานเมื่อวานนี้มีข่าวเลยว่าจะชิ่งลาออกให้เรื่องมันจบ หรือไม่อะไรอย่างไรวันนี้คุณพิชิตออกมาให้สัมภาษณ์ ยกมือท่วมหัวกลางแดดต่อหน้าพระสยามเทวาธิราช บอกผิดอาญาตรงไหนผิดกี่โมงคะ ไปเช็คเลยคดีอาชญากรรมพงแพ่งอะไรก็ไม่มี คุณสมบัติก็ครบถ้วน มันมีขบวนการนะวงจรอุบาทจะล้มรัฐบาลคุณเศรษฐานายกก็ทำงานดีๆจะมาล้ม มีกระบวนการ เป็นแก๊งเป็นแอนเดอร์แก๊ง เลยบอกว่าถ้า ตัวคุณพิชิตลาออกอะแล้วเรื่องมันจบจะลาออกเลยทันที แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะลาออกไปแต่ยืนยันความบริสุทธิ์ก่อนวันนี้ แล้วก็ไล่เลียงมาเลยว่าคุณสมบัติของคุณพิชิตอะ เช็คเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงไปอ่านให้ถี่ถ้วนนะคะแล้วค่อยจะมาอบริจี้กัน <laughs> ต้องดูก่อนตอนนี้มันจะยังไงนายกก็ยังไม่อยู่นายกไปเมืองนอกก่อน ยังไม่ได้อะไรคุณพิชิตออกมาสาบานกลางแดดแล้ววีนเลย วีนฉ่ำ ใครมันจะเป็นแก๊งวงจรอุบาทจะจ้องล้มรัฐบาล